เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่าง ชาดา ไทยเศรษฐ์ เจ้าพ่อแห่งลุ่มน้ำสแกกรัง ชื่อโผล่ผงาดนั่งมทสองแล้ว เรียกได้ว่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว สำหรับโผครม.เศรษฐาทวีสินหนึ่ง ซึ่งพรรคร่วมรัฐบาลแต่ละพรรคจะได้รับโควต้าดูแลกระทรวงต่างๆ ไปตามสัดส่วนของจำนวนสสที่มี เช่นพรรคภูมิใจไทยได้โควต้าสี่ว่าการ สี่ช่วยว่าการ รวมไทยสร้างชาติได้สี่เก้าอี้ พลังประชารัฐได้สองเก้าอี้ โดยโผที่หลายคนให้ความสนใจก็คือนายชาดา ไทยเศรษฐ์ สสอุทัยธานี ซึ่งมีชื่อติดโผเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ซึ่งจะมีนายอนุทินชาญวีรกูลมานั่งตำแหน่งมทหนึ่งนั่นเอง ชื่อของนายชาดา ไทยเศรษฐ์กลายเป็นที่พูดถึงอย่างหนักในการประชุมเมื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลเป็นนายกตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง หรือการโหวตนายกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งพรรคเพื่อไทยเสนอนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกก่อนได้รับเสียงไม่เพียงพอในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดอุทัยธานี นายชาดาลงสมัครในนามพรรคภูมิใจไทย อุทัยธานีเขตสอง จากผลการเลือกตั้ง นายชาดาชนะด้วยคะแนน นายชาดาชนะด้วยคะแนน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด คะแนน คิดเป็น สี่สิบหกจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ แต่คะแนนบัญชีรายชื่อรวมนั้น เขตเลือกตั้งที่สอง อันดับหนึ่งได้แก่พรรคก้าวไกล หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบสาม คะแนน คิดเป็นร้อยละ สามสิบจุดสี่แปด อันดับที่สอง พรรคเพื่อไทย หนึ่งหมื่นแปดร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบจุดหกเก้า อันดับที่สาม พรรคภูมิใจไทย เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบสาม คะแนน คิดเป็นร้อยละ สิบสี่จุดหกแปด สำหรับประวัติของนายชาดา ไทยเศรษฐ์ เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่ มีลูกชายและลูกสาวทั้งหมด เจ็ด คน นายชาดานั้นเกิดในครอบครัวมุสลิมปาทานที่อพยพจากปากีสถาน ตั้งรกรากที่อุทัยธานีตั้งแต่รุ่นปู่ โดยเป็นพ่อค้าเนื้อรายใหญ่ของจังหวัดอุทัยธานี แต่รุ่นพ่ออย่างเดชาไทยเศรษฐ์เป็นพ่อค้าซุง แต่หันมาค้าเนื้อส่งออกต่างประเทศ และขายเนื้อในจังหวัดอุทัยธานี ชีวิตวัยเด็กของชาดาค่อนข้างลำบาก เพราะตอนที่อายุ เจ็ด ปี ประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พ่อของเขาถูกยิงเสียชีวิต ในเวลา เจ็ด ปีต่อมา แม่ของชาดาก็มาถูกยิงเสียชีวิตอีกคน และในปีเดียวกัน พี่ชายที่มารับช่วงค้าเนื้อก็ถูกยิงเสียชีวิตอีกคน เหลือแต่เพียงชาดากับผู้เป็นน้องสาว ต้องใช้ชีวิตด้วยกันสองคนสำหรับประวัติทางการเมืองนั้น เคยดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองอุทัยธานีในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เข้าร่วมกิจกรรมกับพรรคถิ่นไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดอุทัยธานี สังกัดพรรคชาติไทย ได้รับเลือกตั้งอีกสมัยในการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ สังกัดพรรคชาติไทยพัฒนา